ยางตัวเนี้ยนะครับยางทุกเส้นเลย กระบะอะไรก็มีมันจะมีบอก limit ของยางนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้
ไม่ใช่คือมันอ่อนหรือไม่อ่อนเงี้ย
ใช่นี่ไงเดี๋ยวผมจะบอกแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวัดดู นะครับ มันจะมีคำว่า max ก่อนนะครับ หลังจากนั้น นะครับให้มาดูในวงเล็บ หน่วยมันจะเป็น PSI ซึ่งเวลาที่เราเข้าไปเติมลมที่ปั๊มปตทอะไรพวกเนี้ยเนาะหน่วยจะเป็น PSI ก็คือปอนด์ ฉะนั้น ยางตัวนี้เนี่ยนะครับยางตัวนี้เนี่ย เติมไม่เกิน 23 PSI หรือ 23 ปอนด์ มันจะมีบอกเลยนะครับ เราเติม 23 ปอนด์เลยนะครับ แต่ห้ามเติมเกินนี้
เขาที่เขาเติมว่า60 70 80นี่มันเท่ากับปอนด์
ปอนด์ใช่ครับนี่ครับหน่วยเป็น PSI แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะใช้เป็นกิโลกรัม นี่กิโลกรัมตัวนี้ก็คือ 160 กิโลปาสคาลแต่ว่าบ้านเราอะใช้เป็นปอนด์ ฉะนั้นเวลาที่พ่อซื้อนะไม่ว่าจะเป็นซื้อเป็นแบบเข็มที่วัดลมยางเนาะ
ใช่
หรือว่าจะเป็นแบบจิ้มไปแล้วมันเด้งออกมานะครับ
ลงมา
มันหน่วยมันจะมีอยู่สองฝั่งอยู่แล้ว
สองฝั่ง
มันจะมีหน่วยกิโลกับหน่วย PSI จะให้เราดู PSI
ปีไอ้นี่ก็คือที่ว่าเติม60 70 80เนี่ยนะ
ใช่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 ครับทีนี้
อันนี้ที่เขาเติมเท่าไหร่ปกติ
ตัวนี้23 ปอนด์
ก็คือ
ไม่เกินนี้
23 ปอนด์นี่ก็คือเติมลม60เนี่ยเหรอ
ไม่ครับ ก็ไปที่ปั๊มเสร็จปุ๊บกดเลย25หรือ23ก็ได้ นี่ มันจะมีบอกเลย พวกนี้
เขาเติมลมน้อยสิ
ทุก
น้อยครับ
เติมน้อยกว่ารถกระบะนะแต่ยางใหญ่กว่านะ
ทำไมเติมน้อย
งงงง <laughs> ครับ
ยางขนาดนี้เติม120
ไม่ครับ
เอาลงไม่กินลงน้อยแต่
ทีนี้ ไอ ถอดล้างบอกไอตัวนั้น23ใช่ไหม
23
อันนี้35
23มากกว่า
มากกว่าแต่ล้อเล็กกว่า
เล็กกว่าใช่
อ้าวงงอีกทีนี้
ใช่
อ๋อ
คือภายในมันอ้วนกว่า
ความควบแน่น
ภายในมันเล็กกว่า
ความควบแน่นตรงนี้นะครับฉะนั้นตัวเนี้ยสมมุติถ้าเราไม่ได้เตรียมสมุดอะไรไป เรามาดูที่ตัวนี้เลย นี่ครับ35 ปอนด์ นะครับแค่นั้น
โอ้นึกเข้าใจว่าอัดสัก60 70 เห็นยางใหญ่อัดไป120
เบิด เบิดระเบิด
ใช้ไม่ถึงปีหรอก
ขนาด ยางรถตักใหญ่ๆอ่ะ30เอง
ใช่
พ่ออันนี้เนี่ยอย่างเหมือนยางของผมตัวเนี้ย65 PSI เห็นไหม
อ่ะฮะ
เติมไม่เกิน65 ปอนด์
ใช่
แค่นั้นนะครับ ทุกยางทุกยี่ห้อจะมีบอกหมด
ดูเลยไม่เคย่ดูเลย
อยู นี่ครับอยู่ที่ว่าเราจะดูไหมแค่นั้นเองนะครับ
ใช
ตัวนี้นะค่รับ นี่พวกนี้มันมีบอกหมดเลย พวกนี้
เราเติมแค่35 40
เนาะ
ครับ
ครับ อันนี้คือสำหรับบรรทุกไงถ้าสมมุติว่าบรรทุกเต็มพิกัดเลย
อ๋อ
ยางเราต้องไม่เกินนี้
ใช่ใช่
ลมยางต้องไม่เกินนี้แต่เราเติม30 40เพื่อความนิ่ม ให้มันนิ่มเราไม่ได้บรรทุกอะไรมากมาย
ใช่ใช่
ตรงนี้
รถเบารถเบา
ใช่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกทริคเล็ก ๆ นะครับผมพวกนี้
โอ้โหขอบคุณครับ
นี่ง่ายเลยพวกนี้
ไป